สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเดินทางมาอย่างยาวนานนะครับ สามารถรับชมคลิปการเดินทางได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อคืนผมพักที่นี่ครับ โรงแรม KS Residence นะครับ อยู่แถวย่านหนองหอยนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย ถ้าท่านใดมาพักผ่อนหรือมาติดต่อธุระที่เชียงใหม่ โรงแรมนี้ก็โอเคนะครับ พักได้ ราคาเพียง 650 บาท สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ผมจะไปตะลุยดอยสุเทพนะครับ จะไปดูกันว่าเส้นทางระหว่างดอยสุเทพ ดอยปุย หรือถ้ามีเวลาเราจะอาจจะไปถึงหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน ลองไปดูกันว่าระหว่างทางมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะไป เดี๋ยวเราจะมาแวะทานร้านกาแฟโบราณสักหน่อยนะครับ ร้านนี้เลยครับ พิกุล กาแฟโบราณครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ร้านเป็นสไตล์แบบร้านเก่าๆโบราณโบราณเลยครับคลาสสิกดีมากเลย เข้มข้น
หลังจากที่ทานเสร็จนะครับ เราก็ได้ฤกษ์ออกเดินทางขึ้นสู่ ดอยสุเทพแล้วนะครับ ดอยที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ ก่อนขับขึ้นดอยสุเทพนะครับ เราขับรถผ่านสวนรุกขชาติห้วยแก้วนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ และอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย รวมทั้ง วัดศรีโสดารามครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางก็จะ ค่อยๆ ไต่ระดับ ขึ้นสู่ภูเขาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตามภาพที่เห็นนี้เลยครับ สภาพถนนนี้ต้องถือว่าดีมากเลยนะครับ ถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับ ทางขึ้นเป็น2เลนนะครับ ทางลงอีก1เลน ทำได้มาตรฐานดีมากเลยครับ เวลาขับขึ้นนี่ต้องระวังคนเดินด้วยนะครับนี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดินอยู่ทางซ้ายเลยครับ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายนี่คือทางเข้าวัดผาลาดนะครับ เป็นวัดที่อยู่กลางป่าเลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบการเดินทางประจนภัยเนี่ย แวะวัดนี้ได้ครับ หลังจากที่ขับขึ้นเขามาได้สักประมาณ 10 นาทีนะครับ เราก็จะเจอกับ จุดชมวิวนะครับ จุดแรก นี่ครับ
เดี๋ยวแวะที่จุดชมวิวครับสักครู่
จุดตรงนี้ก็จะมีการขายของด้วยนะครับ ขายอาหารอะไรบริการนักท่องเที่ยวอยู่ครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ ท่านสามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งเมืองเลยนะครับ หลังจากที่ แวะ จุดชมวิวเสร็จนะครับ เราก็ ขับรถกันต่อนะครับ ทางช่วงนี้ก็จะ คดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ ไต่ระดับ ขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างตรงนี้นี่เป็นโค้งหักศอกเลยนะครับ นี่ครับ โค้งหักศอกแล้วก็ ขึ้นเลยฮะ นี่ฮะ ครับจากจุดชมวิวเมื่อสักครู่นะครับ ประมาณ 10 นาทีอีกเช่นกันนะครับ เราก็จะถึง วัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับ จุดนี้นี่ รถจอดค่อนข้างเยอะเลยครับ เพื่อสักการะ องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ แต่เราจะไม่ได้แวะนะครับ เรา ขับเลยไปครับ มีสองแถวคอยให้บริการนะครับ ร้านค้า ร้านรวงต่างๆมากมายเลยครับ ด้านขวานี่คือป้ายโรงเรียนสังวาลวิทยานะครับ เป็นพระนามของ สมเด็จย่านะครับ
ตรงนี้ยังสวย
พอยิ่งขึ้นมาสูงนะครับ ผมก็ สัมผัสได้เลยครับว่า ต้นไม้มัน เหมือนยิ่งหนาแน่นขึ้นนะครับ จากตอนที่เรา ขึ้นตีนเขามาแรกๆนะครับ นี่ครับ ระหว่างทางนี่ต้นไม้คลึ้มเลยครับ บรรยากาศเหมือนกำลังขับรถอยู่กลางป่าเลยอะครับ ขับมาได้ระยะทางประมาณ 5 กิโลนะครับ เราก็ เจอกับจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งครับ
ครับอันนี้พอขับขึ้นมาได้สักพักนะครับเราก็มาแวะที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ วันนี้รถค่อนข้างโล่งเลยครับขึ้นมา มีหลายทางให้จอด ปลอดภัยดีครับ อากาศข้างบน เย็นดีสบายมากเลยครับเทียบกับข้างล่างเมื่อกี้ที่ขึ้นมาจากเชียงใหม่ร้อนมากเลยครับนี่ข้างบนครับดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ
หลังจากที่เลยจุดลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ทางก็จะ แคบลง อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้เหลือประมาณเลนหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าที่ จุดของพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ การสวนกันที่ต้องทำอย่างระมัดระวัง ขึ้นเลยนะครับ จากการที่ ขับรถมาก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่ขับเลย พระตำหนัก ภูพิงราชนิเวศนะครับ เราก็จะเห็นทางแยกนะครับ โดยที่ทางแยกซ้ายนี่จะไป หมู่บ้านม้งนะครับ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ นี่ครับทางซ้ายมือ แต่ว่าวันนี้เรา เป้าหมายของเราคือหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ เราเลยเลี้ยวขวาแล้วก็ขับ ขึ้นภูเขามาต่อครับ
หมาเดินด้วย
ทางตรงนี้นี่ ต้นไม้เยอะมากเลยครับ
หมาเจ็บด้วย
เป็นทางที่ตัดมากลางป่าเลยครับ ร่มรื่นครับ มีสัญญาณให้บีบแตรด้วยนะครับ นี่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากจุดเข้าหมู่บ้านม้งนะครับ มาประมาณกิโลกว่านะครับแต่เราใช้เวลาการขับถึง 5 นาทีนะครับก็จะเจอกับจุดชมวิวดอยปุยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแวะชมบรรยากาศกันครับ
ขับมาได้สักพักหนึ่งครับจาก ลานเฮลิคอปเตอร์ตรงนั้นเราก็ผ่าน ตรงทางเข้าหมู่บ้านม้งนะครับ แล้วก็ เลยมานิดหนึ่งครับ เราก็มาเห็นจุดแวะพักข้างหลังนะครับ เป็นจุดแวะพัก ชมวิวของดอยปุยนะครับ ครับเดี๋ยวมาลองดูทิวทัศน์นะครับดอยปุย จากบนยอดเขาตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ทิวทัศน์จากจุดนี้นี่สวยงามมากเลยครับเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อน และป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับหมู่บ้านที่เห็นเบื้องหน้านี่คือหมู่บ้านม้งที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ จุดนี้มีการ ขายของที่ระลึกนะครับ จาก ชาวบ้านที่อยู่ย่านนี้ครับ ถ้าท่านใดแวะมาก็ช่วยอุดหนุนกันได้นะครับ ออกจากจุดชมวิวนะครับเราก็ขับรถกันต่อครับ เส้นทางช่วงนี้เนี่ยสภาพ สองข้างทางจะ คล้ายๆกับ ก่อนที่เราจะแวะที่จุดชมวิวนะครับ ทางโค้งทางอะไรก็ มีพอสมควรครับ ป่าไม้จะค่อนข้าง หนาทึบนะครับ นี่ช่วงนี้นี่ด้านขวานี่เป็นเหวนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ต้องระวังนิดนึงครับ เรียกได้ว่า ซ้ายผาขวาเหวเลยนะครับ ทางจะ แคบลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พื้นผิวเนี่ยจะ ค่อนข้าง ชำรุดหน่อยครับช่วงนี้ นะครับถ้าขับแล้ว เจอรถสวนทางกันมานี่ต้องชะลอนะครับทั้งสองฝ่ายต้องชะลอกันก่อนแล้วก็ ค่อยๆขับไปครับนี่ฮะ ทางมันแคบนะครับแคบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จุดตรงนี้ครับมีป้ายบอก ไปหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ แล้วก็เส้นทางเดินป่านะครับ ยอดดอยปุย รวมทั้งจุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ ผมก็ขับรถเลี้ยวขวามาครับนี่ครับ ผ่านจุดกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติดอยปุยนะครับ สภาพเส้นทางจากจุดกลางเต็นท์นะครับ ดอยปุยมาหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนี่ ผมรู้สึกว่ามันจะเล็กลงอีกสักหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต่างมากจาก ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ความต่างคือผมว่าธรรมชาติช่วงนี้มันจะ เหมือนดิบๆขึ้นหน่อยนะครับ มีความเป็นป่าขึ้น มากขึ้นนิดหนึ่งครับ เส้นทางช่วงนี้น่าจะเพิ่งปรับปรุงใหม่ครับ เป็น ลาดปูนซีเมนต์อย่างดีเลยครับ สภาพเหมือนเพิ่งทำใหม่เลยครับ ตอนที่กำลังขับอยู่นี้มีเจ้าถิ่นนะครับ เขาตามหลังเรามาอยู่ ผมก็ชิดซ้ายให้เขา ขับแซงไปก่อนครับ เพราะว่าเขา ชำนาญเส้นทางกว่าเรามากครับ หลังจากขับผ่านทางปูนซีเมนต์เมื่อสักครู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเขตของทางดินเลยครับ สภาพทางให้อารมณ์ออฟโรดหน่อยๆเลยครับ นี่ครับ ทางดินธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ เรา ขับมาจนถึง ป้ายทางเข้าหมู่บ้านนี่ครับ ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเราจะ ลงแวะ ดูบรรยากาศแถวนี้สักหน่อยนะครับ
ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหน่อย กว่าจะมาได้ ป่ายังค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ รอบๆนี้มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย เงียบสงบมากเลยครับ เหมาะกับการมาพักมากเลยนะครับที่นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ตัวหมู่บ้านกันครับ
ขับรถออกจาก ป้ายทางเข้าหมู่บ้านเล็กน้อยนะครับเราก็จะ ถึงตัวหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากเลยนะครับตอนที่ ดอกพญาเสือโคร่งบานนะครับ แต่ว่าเรามาช่วงนี้นี่เนี่ยไม่ใช่ช่วงของพญาเสือโคร่งนะครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้านก็จะ เงียบสงบนะครับ เป็น ธรรมชาติตามที่ เขาอยู่กันนะครับ ร้านอะไรต่างๆก็จะ เปิดน้อยครับ ไม่พลุกพล่านมากอย่างด้านซ้ายนี่ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านหนึ่งนะครับของหมู่บ้านนี้ นี่ครับ ชมบรรยากาศ หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะ ขับรถไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ด้านซ้ายนี่คือเป็น ร้านชำของหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นจุดท้ายของหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่ครับจะเป็นเหมือนประมาณ สวนนะครับเป็นไร่ของชาวบ้านนะครับทางก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเดินชมบรรยากาศที่หมู่บ้านนี้สักหน่อยครับ
ครับวันนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับนี่ครับ บรรยากาศที่หมู่บ้านฮะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ กลางหุบเขาเลย บรรยากาศนะครับก็ยัง แบบเหมือนหมู่บ้านชนบทชนบทอยู่เลยนะครับที่นี่นะครับ เอ้ย น้องหมา ผมมาเห็นสิ่งที่ แปลกตานะครับนี่อาจจะเป็นเครื่องมือโม่แป้งหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ทางหมู่บ้านยังใช้อยู่เลยครับมีไก่ด้วย เดี๋ยวผมจะแวะพักที่ร้านกาแฟของหมู่บ้านสักครู่นะครับ นี่ครับร้านกาแฟที่เรา จะแวะพักในวันนี้นะครับดูครับ ในบรรยากาศร้านนี่ ทางขึ้นฮะ
ทิวทัศน์ของหมู่บ้านนะครับเมื่อมองมาจากร้านกาแฟ จะเห็นได้ว่าภูเขานี่ล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่านมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ด้วยนะครับ ทริปหน้าเราจะไปตลอนตามทางที่ไหนกันอีก รอติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ